สวัสดีครับมันอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับในช่วงท้ายๆนะครับของการนะครับจะ รีลีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังนะครับ ลีกยังไม่สูงนะครับ หรือว่าต้องการนะครับที่จะ ขึ้นมานะครับในตำแหน่งนะครับ FC Champion นะครับหรือว่า Champion FC นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับ ว่านะครับจะ ขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าขึ้นมานะครับมันก็จะได้นะครับของถือว่าดีมากๆนะครับ ที่ผมเล่นอยู่ก็ถือว่านะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ต้องการนะครับก็จะเป็นนะครับ วี เอส เอ แล้วก็เป็น Manager นะครับ ส่วนนะครับ Head to Head นะครับก็ไม่ได้มีเวลาในการปั่นเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีเวลานะครับก็จะอัพขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ทำนะครับ ก็สำหรับนะครับใครที่ต้องการนะครับมานะครับ Manager นะครับในช่วงท้ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลานะครับ สี่ วันนะครับ ก่อนที่จะ รีลีกนะครับ ระบบที่ผมใช้งานนะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็น สี่ นะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นระบบยอดฮิตนะครับ คือ ระบบนี้นะครับผมใช้งานก็ถือว่านะครับ มีแพ้บ้างนะครับ มีนานๆจะมีแมตช์หนึ่งนะครับ นานๆทีนะครับ ก็มีนะครับนานๆนะครับจะมีแมตช์แต่ว่าก็มันบางทีนะครับก็มีโอกาสเสมอบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนมากนะครับคือมันจะ สะดวกนะครับ ถ้าเราไม่แพ้นะครับ เรา เล่นต่อเนื่องไปนะครับ มีโอกาสที่จะชนะนะครับ เยอะขึ้นนะครับ ก็ตัวผู้เล่นนะครับที่ผมใช้งานมันจะถือว่านะครับ เกรดที่ถือว่านะครับดีหน่อยนะครับ เกือบเกือบสุดนะครับ แต่ บางตำแหน่งนะครับ ก็เอาเท่าที่มีนะครับ คือเรา ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ เราจะเอาตัวไปย่อยทำอะไรนะครับ มันทำให้นะครับตัวไม่ได้มีเยอะนะเท่าไหร่นะครับ ตัวที่เล่นนะครับอ่ากองหลังนะครับวิงแบ็กถือว่าได้นะครับ แต่ขวานะครับ แบ็กขวายังนะครับ ยังเล่นลูกกลางอากาศไม่ได้นะครับ คือจุดอ่อนนะครับ แบ็กซ้ายนะครับ ถือว่านะครับส่วนสูงความเร็วต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่านะครับถ้าปะทะหนักๆแรงๆนะครับ ถ้าเป็นตัว กองกลางครับจะปะทะหนักไม่ได้นะครับปะทะเข้าไปนะครับ ตัวมันจะกระเด็นนะครับ บางทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีกนะครับ เป็นกองหน้านะครับ มันสู้ได้สบายๆนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ถือว่าได้นะครับตำแหน่งนะครับ แต่ละตำแหน่งพอได้หมดนะครับ กลางรับที่ซ้ายนะครับเป็นรอยคีนะครับ ก็จะเป็น status นะครับที่ถือว่านะครับเกมรับสูงนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับเป็น ซี เอ็ม นะครับเป็น ทวายสไตรเกอร์ทวายสไตรเกอร์นะครับ แล้วก็เวลุตกุเลนะครับ ตัวลุกจะเป็นนะครับกาก้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับตัวลุกนะครับที่เป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ เอาเป็นตัวนะครับเท้า ห้าห้า นะครับ จบสกอร์นอกกรอบดีๆนะครับ ตัวแบบนั้นนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับ ก็จะพูดถึง ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ก็ อาจะมีความสามารถนะครับมีพลังงานเยอะหน่อยนะครับ ที่เอามาใช้งานนะครับ แล้วก็ จะนะครับ ความสามารถของ ซี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้มีนะครับเรื่องของความสามารถในการยิงนะครับ ยิงนอกกรอบนะครับ มันจะเป็นการดีมากนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับ มีความสามารถยิงนอกกรอบดีนะครับ แต่ว่ามันไม่มีปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กองหน้านะครับ กองหน้าถ้าเร็วได้จะเป็นการดีนะครับ ฟานบาเทนนะครับ เร็วนะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ต่อเลสหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ คือกองหน้านะครับ มีความเร็วนะครับ แบบสุดๆนะครับ อ่า ถ้าใครมีงบนะครับ เอาเสริมนะครับ มีตัวสำรองมาด้วยนะครับ เอาไว้มา เปลี่ยนเกมนะครับทำให้เกมมันดีขึ้นนะครับ บางทีนะครับอ่า status นะครับอ่าครึ่งหลังนะครับ มันจะหนักๆหน่อย มันจะ อ่าพลังงานมันจะลดลงเยอะนะครับ เอาตัวใหม่มาทดแทนได้นะครับ ก็พอเปลี่ยนเกมได้นะครับ เปลี่ยนสถานการณ์ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ มาดูในส่วนนะครับแท็กติกนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเน้น การครองบอลนะครับ เวลานะครับทำเกมเราจะไม่หนักมากนะครับ จะคอยเซตเกมเซตระบบไปนะครับ คือนะครับความเร็วนะครับสองนะครับเป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ เน้นนะครับเบาๆนะครับ แล้วก็ การทำเกมนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับ เกมรับนะครับ ผมก็ไม่หนักมากนะครับ เป็น สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ในการทำเกมรุกนะครับอ่าหนึ่ง หนึ่ง สอง สองก็คืออ่าจะ ไม่ค่อยจ่ายบอลนะครับ ไม่ค่อยเปิด การยิงนะครับ ก็ถือว่านะครับอัพสองก็ได้อัพสามก็ได้นะครับ ถ้ามัน ยิง นอกเขตนะครับ ที่ไม่มีโอกาสเป็นประตูก็ลดลงนะครับ คือการเล่นแบบนี้นะครับ มันจะนะครับทำการเล่นก็คือ เราจะเซตบอลไปนะครับ อันนี้ก็แท็กติกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในเกมมันจะได้ขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆนะครับ ก็สามารถเอาไปลองใช้ได้นะครับ มันเป็นระบบที่ถือว่านะครับทำงานได้ดีมากๆนะครับ เป็นระบบ ที่ผมใช้งานนะครับในช่วงแรกๆนะครับในการเล่นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นระบบที่ดีนะครับ คืออย่างน้อยนะครับ เราเล่นแบบนี้นะครับอ่ามันก็แพ้ยากหน่อยนะครับ เสมอก็ยังดีนะครับ คู่ต่อสู้ก็ระบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องมาดูนะครับว่าใครจะดีกว่านะครับ ต้องดูนะครับที่ เกมนะครับว่าใครนะครับ จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ นี่เขาก็ น่าจะเป็น เซต เซตระบบอ่าเหมือนเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูที่ตัวผู้เล่นนะครับนี่ครับ น่าจะยิงเยอะนะครับ อัพอัพยิงเยอะไป นี่นะครับ เวลาทำเกมมันจะประมาณนี้นะครับ จะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับผมยิงได้นะครับ อันนี้นะครับ ยิงประตูได้นะครับ นอกกรอบก็ได้นะครับ กองหน้าต้องมีความสามารถแบบประมาณนี้นะครับ คือยิงนอกกรอบดีนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ยิงนะครับ มันก็ ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าบางเกมนะมัน ใช้ได้แค่ หนึ่งหรือว่าสองประตูก็มีโอกาสปิดเกมนะครับ บางทีคู่ต่อสู้ก็อาจจะออกก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นั่นนะครับ โดนไปลูกเดียวเองนะครับ มีโอกาสกลับมาได้นะครับ นี่นะครับ เขาเซตไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ยิงนอกกรอบเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ สองขีดพอดีนะครับ ในการยิงนะครับ นี่นะครับ จะลำบากนะครับ คือต้องตัวผู้เล่นนะครับ ต้องดีนะครับ เพราะว่ามันจะออกบอลช้านะครับ ต้องใช้นะครับ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นระบบเซตบอลที่ดีนะครับ แต่ว่านะครับ ก็อาจจะมีบางรูปแบบนะครับ ที่อาจจะแพ้ทางก็ได้นะครับ บางทีแบบเจอตัวรุกคู่ต่อสู้นะครับ ที่มีความสามารถมากๆนะครับ บางทีนะครับมัน balance ได้ดีนะครับ มีความคล่องตัวมากๆนะครับ มันจะ ทำให้นะครับ แผนเกมรับนะครับ เล่นลำบากนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเน้นนะเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรน่าจะเปิดมานะครับ แล้วก็ ทำได้นะครับ น่าจะจบได้นะครับ ครึ่งแรกนะครับ ด้วยสกอร์นี้นะครับ คือมันจะเซตระบบแบบนี้นะครับ คือถ้าเราไม่โดนนำนะครับ ถ้าเราโดนนะครับ หนึ่งประตูหรือว่าสองประตูเราสามารถเพิ่มนะครับ จากสมดุลเป็นเกมรุกได้นะครับ นี่นะครับ ก็เซตบอลนะครับ ทีละน้อยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามีโอกาสเสียบอลนะครับ เวลาคู่ต่อสู้มาบีบนะครับ ถ้าเล่นนะครับ เวลาเจอแบบนี้นะครับ เราสามารถบีบได้นะครับ แต่ว่าถ้าบีบผิดนะครับ มันจะทำให้นะครับ คู่ต่อสู้มีพื้นที่นะครับ เพราะว่าตัวเราจะไปบีบคู่ต่อสู้แล้วเปิดช่องนะครับ นี่นะครับ เราจะเล่นแบบ ประมาณนี้นะครับ เซตทีละระบบนะครับ นี่ครับ ตัวรุกก็จะมาเดินนะครับ ทำเกม แต่ว่านะครับนี่ครับ บอลจะช้านะครับ แต่ว่ามีโอกาสนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นะครับ เข้ามา ใกล้ๆได้นะครับ มันจะมีโอกาสยิงนอกกรอบนะครับ อันตรายทุกตัวด้วยนะครับ ที่คู่ต่อสู้มีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเขาเข้าไปไม่ได้ เขาก็จะเซตบอลนะครับ นี่นะครับ มีโอกาสโดนยิงนะครับ ก็ระบบมันเหมือนกันนะครับ แค่ใครนะครับมีโอกาสมากกว่านะครับ มันจะ มีโอกาสนะชนะนะครับ มันก็จะเซตนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้ก็เป็น เปลี่ยนตัวอัตโนมัติมานะครับ แต่ว่าเขาออกไปแล้วนะครับ โอกาสตีเสมอก็มีนะครับ โอกาส สุดท้ายนะครับ ต้องมาดูนะครับว่า จะไหวไหมนะครับ นี่มาแล้วนะครับ โอกาสนะครับ เราโดนเราต้องการเราก็ ทำเกมลุกเพิ่มนะครับ ก็ง่ายหน่อยนะครับ เวลาเจอนะครับแบบนี้ ถ้าขอนะครับแค่ได้ยิงนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ เล่นนะครับ มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะแพ้บางกรณีนะครับ แต่ก็น้อยนะครับ บางทีก็จะเสมอนะครับ บางทีก็มีสกอร์ บางทีก็ไม่มีสกอร์นะครับ เสมอกันนะครับ เยอะก็ดีนะครับ เราก็เล่นนะครับ ทีละน้อยแบบนี้ไปนะครับ เก็บ ดาวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนะครับที่จะเลื่อนตำแหน่งสูงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะ ไปในระดับสูงนะครับ เอาระบบนี้ไปใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ มันอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับ บางคนก็ สี่ สาม สาม Attack นะครับ ระบบนะครับเกมลุกนะครับ แบบสุดๆนะครับ แทงแทงแทงไปนะครับ แต่ว่านะครับมีโอกาสพลาดได้นะครับ อันนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะใช้งานแบบประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองก็ใช้งานได้นะครับ เป็นระบบที่ทำงานดีนะครับ ก็ชนะแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ชนะก็เสมอนะครับ นานๆจะมีแพ้บ้างก็เป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ขึ้นมานะครับในระดับนะครับแชมเปี้ยนก็สามารถใช้ระบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่านะครับขึ้นมาได้มีเวลาสี่วันนะครับก่อนจะ ซีซั่นใหม่นะครับจะเริ่มนะครับ อันนี้ก็ต้อง พยายามนะครับ ดันลีกขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อรับของนะครับ อันนี้ก็มารีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ